12:45 on a Tuesday. I don't really care what you say. I'm just getting off my face tonight. 'Cause I'm just trying to live till the weekend. I don't know how I'm supposed to breathe when everything you say is playing on my mind. You don't know what I think, you don't know what I'm drinking. I need a moment to think, 'cause I'm nothing at all. Oh, baby, you got me stuck. I see that you
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนางค่ะบรรจราโรชาค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายเดือนเนาะ สำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถตอนนี้เราก็มีรถสวยๆให้ลูกค้ามาเลือกมากมายนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์หน้าที่ดูหรูหรานะคะ วันนี้นางก็มีรถสวยๆมานำเสนอค่ะ วันนี้นะคะขอนำเสนอเป็นตัว Accord นะคะ 2.4 EL Navigator นะคะ ปี 2011 ค่ะมาดูสีภายนอกภายในกันเลยเนาะว่ามีอะไรมาแนะนำเนาะสีภายนอกนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะล้ออลลอยนะคะเป็นขนาด 17 นิ้วค่ะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ทั้งซ้ายขวาเลยค่ะ ตรงมือเปิดนะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะให้ลูกค้าดูสีรอบคันดูนะคะสำหรับสีภายนอกนะคะก็จะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะคะสำหรับภายในนะคะ เรามาดูตรงแผงประตูด้านข้างก่อนนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ก็มีตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นลายไม้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มาดูที่เบาะหนังนะคะ เบาะหนังของเราก็จะเป็นสีเบจนะคะ มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหานะคะแล้วก็เบาะฝั่งคนขับนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางนะคะ ลูกค้าสำหรับรถยนต์นะคะ Accord คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ซึ่งออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ ในรถยนต์คันนี้ถือว่ามีครบให้ลูกค้าทุกอย่างแล้วนะคะ แต่นางจะพูดแค่บางตัวแล้วกันนะเพราะเกิดว่านางนำเสนอทุกตัวน่าจะยาวแน่นอนนะคะ ลูกค้าเป็นตัวที่เราใช้ตลอดเวลาก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะมีกล้องถอยหลังเวลาเราจอดนะคะ ตรงนี้มีจอแสดงผลให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะ เวลาเราถอยหลังนะคะ ก็จะมีจอแสดงผลตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับเราเวลาถอยจอดนะคะเผื่อมีเด็กหรือมีสิ่งกีดขวางที่ขวางอยู่ด้านหลังเราก็สามารถมองได้จากจอแสดงผลตรงนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะคะ มีฟังก์ชันการควบคุม อยู่บนพวงมาลัยนะคะ และก็มี Paddle Shift นะคะ เพิ่มลดเกียร์ลดนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวระยะการใช้งานนะคะ จะอยู่ที่ 199,689 กิโลนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง 2.4 ลิตรนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ของรถยนต์คันนี้อยู่ที่ 14 กิโลลิตรโดยประมาณนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ วันนี้นะคะนางมีราคาพิเศษสุดๆให้ลูกค้าเลยนะคะ โดยปกติแล้วเราตั้งขายอยู่ที่ราคา 538,000 บาท วันนี้เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียง 500,000 บาทถ้วนนะคะสำหรับข้อเสนอดีๆ แบบนี้เรามีให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ แวะเข้ามาดูมาชมได้นะคะ ที่โชว์รูมของเรานะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยต้อนรับลูกค้าตลอดเวลานะคะ ในช่วงเวลาทำการนะคะ 8 โมงถึง 17 นาฬิกานะคะ หากลูกค้าไม่สะดวกนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะคะ 093-319-3053 ค่ะ หรือจะเป็น Line Official นะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นเพจ Facebook นะคะของบริษัทเราเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนางก็มีรถสวยๆดีๆ มาฝากลูกค้าเพียงเท่านี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้านางจะมีรถรุ่นไหนแบบไหนมานำเสนอลูกค้าอีก ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ